นี่พาทุกคนมาที่ร้านกาแล บอกแล้วว่าบรรยากาศดีมาก มันจะมีดอกไม้นะคะทุกคน ร้านกาแลเนี่ยมันจะอยู่บนเขา หลังมช.นะ จะขึ้นเขามาทางขึ้นของแบบวัดฝายหินนะคะแล้วเป็นศูนย์วิจัยอะไรสักอย่าง ทีนี้ก็จะขึ้นมา ดีมาก คือสวยมาก ตอนสมัยที่แบบโอรับปริญญาก็คือพาแม่มาแม่ชอบมาก แต่ตอนนี้คุณแม่เสียไปแล้วนะคะ โอ้สวยไหม นี่มีดอกไม้เยอะเลยทุกคน
สวยไปหมดเลยเนี่ย นี่ดอกเนี้ยสวยมากเลย
สวยค่ะ